โอ้ยขโมยก็ขโมยถ้าไปดูจะก้นไว้
เก็บชิคก้นได้
ไผขโมยนะ
แม่อ้วน
ขโมยหยัง ไม่หยังอะนะ มาจิ้ม เหมือนว่าไม่คีบทูนะ โอ้เปิดภาพมากะแจ็คมันยังพ่อแม่พี่น้องเสียง หยุดเงียดหยุดเงียดในเด้อป้าลุงเอ้ยใช่ละ แตกต่ำไปเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคนคือเก่า เบิ่งเบิ่งจะได้มีอันน้องเขาได้เบิ่ง สบายดี สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน สบายดีก็น้องพิงน้องบิว บิวเอ้ย สบายดีปะลูกงามงามงามๆลูกงาม
ไม่ว่าได้หมูกระทะของเขียว
เบิ่งดูไปเบิ่งดูไปเบิ่งไม่อ้วนให้หมูทะพุ่น มันฮอดนะลูกมา ไปเบิ่งดูไม่อ้วนมีหยังแน่มีหยังแน่นะ ไปเบิ่งลูกไปเบิ่งดูมีว่าจุ่งนะ
ไอ้ว่า ไอ้ว่าไอ้ว่าเห็นหมูกระทะอะไรเขียวอ่อนเลยนะ
สองคนนะนี่ ใช้มีหยังแน่นี่ป้าดโธนี่แน่นี่ของลดน้ำหนักนี่
ปล่อยน้อง
มีกุ้ง พอเตียงซื้อมาให้น้องบิวกินน้ำกันทุกคนเลยผู้
เอาเมียงมาดิ
บ่บ่บ่
ไม่ลูกนะบิวเจ้าลูกทีมของน้องยังลูก
เอามากินต้มเห็ดที่บิวเฮา
มานั่งพี่ลูก
นี่นะดูนี่เนี่ยไม่นี่พี่
นั่งนั่ง เบิ่งยังกินได้แล้วสิเบิ่ง
ไปบอกว่าสิเบิ่งโทรศัพท์
ไผก็ยังบ่ได้เบิ่งนะไอทิศก็ยังไอทิศก็สิยาเลย
ห้องมากินปัจจุบันเบิ่งโทรศัพท์ดีกว่า โน
เดี๋ยวเราต้มเห็ดเด้อต้มเห็ดเด้อ
เอากินแล้วเอากินแล้วเอาไป
สองมือนี่แหละเอาทีมได้นี่
จักของใส่ทิพย์แล้ว
อันนั้นเช้านี้สิว่าสอง
ลงเช้านี้
บ่
บอลี่เอาลงเนาะ หยัง
ที่กินบ่หมูทานี่
กินบ่หมูกระทะ
เออ
โอ๊ยแม่อ้วนสิเมื่อบัดนี้แหละ
โอเค
สิพากให้ทางสบายเมื่อกี้นี่ก็ว่าบุญพ่อพี่น้องเลย พอลงไปเพื่อนประตูอีกบางคนก็ว่ายังบ่ฮู้ว่าสบายได้ลูกแหละ ว่าเราจังไรว่าเรา ไอ้ สบายดีเด้อ เมื่อนั้นลานชาวข่อยสิเล่นเด้งมั่วได้แล้ว แต่ละคน
เมื่อย
แบบกัดแขวทำน้ำพอก
เอารีบกินรีบมือ
นี่กินนี่มาละ
เอารีบกินรีบมือเอา
พริกมานั่งใกล้แม่ไปเด้อลูกเด้อนั่งเด้อเด้อแม่อ้วนหายเด้อลูกเด้อ เอาหนึ่งลูกหลานเอาหนึ่งมานี่มานี่ลูกมา
เอาเคยสิ
อ๋อยังบ่ชุกนี่ยังบ่ชุกนี่แม่อ้วนบ่แม่สิเอาได้ก่อน นี่นี่นี่ของพริกนี่ เอาไว้นี่ของเอ้ยดิ นี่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  นี่ลูกเลยประตูให้ลูก
เออเพิ่นให้เด้อ
ประตูให้ลูก
อันนี้กับพ่ออันนี้ เบิ่งเบิ่ง ตีก่อน ลูกผู้ใดกับพ่อผู้นั้น
คือว่า คือว่าชวนแบบนี้บ่
เนาะอันชอนคือผู้พังสิ
เออที่เขาบอกนี่คือว่าพังกันใส่ลูกชิ้นเนี่ยให้เด็กน้อยกินได้เลยว่า
โอเคโอเค
ใส่เฮ็ดให้อยู่
โอ้ทางพูดไทยประตูอุ้มเลย
ตาพลอยลูก
เอาไปว่าบ่ได้เล่นครับสิ
เม่นบ่เม่นบ่
เพิ่นช่างเอิดเอาไปมาครับบ่ได้เล่นครับ เพิ่นบอกให้นั่งบ่นั่ง
เม่นว้าไม่อ้วนเฮ็ดหยังอันนี้
มันอ้วนสิกินผู้เดียวแล้วป่านนี้นะ
เฮ็ดหยังก็
ไม่อ้วนห่อใส่ถุงยางเมื่ออยู่เดี๋ยวนี้
ว้า กระทะบ่อันนี้
เฮ็ดให้ลูกกินลูกก็ร้องเพลงให้ฟังม่วนก็เนาะ
กระทะบ่อันนี้
เมื่อแล้วป่านนี้
อ๋อ
เฮ็ดบ่มีไผกินแล้วป่านนี้นะ
สบายน้ำขวดน้อยให้ในขวดนึงขวดนึงดีนะ
กระทะบ่
น้ำสบายลูกไว้
กระทะบ่ลูก
กระทะอ๋อ
มากินนะแม่
เอาลงมาถ้ากิน
เอาประตูมากินน้ำ
เดี๋ยวประตูมานั่งลูกกันลูกไว้
แล้วใจเย็นๆนั่นแหละ บ่บ่บ่
ไปเฮา
กูบ่ได้กินดอก
เพื่อเพิ่นสิใจเย็นจ้ะ
ไปนั่งเมื่อก่อน
กินแล้วเอาเงินก่อน อยู่นั่นแหละจ้ะน่ะอยู่นั่นแหละ เออแม่ โอ้ยชอบจังกินแล้วก็เมื่อแล้ว
เอาแต่กระทะไว้ให้
เฮ้ยเป็นสิชอบคนบ่ เมื่อแล้วเมื่อเฮือนเฮาพูดแหละ
ฮะ
โอ้กินแล้วก็เมื่อกินแล้วก็เมื่อตัว
ฮะ
เอ
อไม่หลับนะ นั่นมันมาจอบมันน้อยหายได้
แม่นแล้ว ได้ยินเสียงเล็กน้อยไห้มันจอบแล้วได้นะ
น้องต้องหายแล้วน้องโตก็บ่หาย อืม
ไปกลับมาไปกลับมา
เออ
ประมาณนี้โอเค
เดี๋ยวนึงดิ
แต่อะไรจะกล้องสบายเห็นก่อยดูบ่
มึงเบิ่งหามันมาที่ไรจ้ะ
เห็นอยู่ไม่อ้วนเลย เด้อมากินหมูทะน้ำกันเด้อ
ต้มเพชรให้มันสุกเลย
ประเภทแทนน่ะ
นักร้อง
นักร้อง
นักร้องนักล่ำ
กินเออกินเพื่อให้ลูกหลานล้างมือเลยกินวิตามินโรตี วิตามิน อยู่หันเลย
วิตามินบีตามิน
แต่ว่า ดูแลสะอาดเกินบ่ให้ดินอย่างยังก็เต็กดีแต่พะเนี้ย
มันสิเป็นพยาธิติ
กินน้ำขี้มือ
เออมันจังแซ่บเนาะ
ไม่ว่าอะไรก็ช่วยกันบอกกิน
มันจังแซ่บติ กินน้ำขี้มือ
น้ำขี้มือผู้ยักอยู่ว่าน้ำขี้มือ
ใจกินนี่ นี่วิตามิน เอ้า
อาหัน
เออกินน้ำขี้มือแล้วเก่งเนาะ
แล้วเพิ่นว่าทดลอง ของ
ลองเบิ่ง
ยังบ่หันที่
ของแท้หรือบ่แท้
กินน้ำขี้มือลงไปแล้วเป็นจังไดวะ
เออลองเบิ่งไหว แต่ต้องมี
เขาก็มากมากเวลาเนาะ
แล้วลูกค้ามาเวลานี้
กินเขากันกินเขากัน
เวลานี้เอาเจ้าก็เอา
ยกผ้าขาวมาไว้เลย
เขาไว้อาจจะลูกค้าจะไปขายตลอด
เอามาไปบนมือเนาะวันก่อน เนี่ย เกี่ยวกับของโอ้ดูเวลา
ว้าสิล่างยังก็ซื้อมาถุง เอ้าสมหนาเนี่ย มาแต่สิได้
ได้คนว่าฮอดมือตาย
เออเนาะอยู่ดีๆกระโดดลงหม้อ
เองไม่ได้อยู่กับกระโดดลงมาตายเอง
อ๋อมันเด็กเขาโตห้อง
มันได้มันได้หาซีบดกินได้ตุ อย่าเฮ็ดหน่อยอย่าอ้วนให้เอาไม่อ้วนเอาไปอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง ห่วยตีว่าทุกคนนี่
ขอโทษไปอ้วนไปลูกขอโทษ บอก
เรียนมาเตะ
บอก
ที่ได้ยาไปสวยหน่อยมาให้แม่นะลูก สองใบ ใส่น้ำจิ้ม ในกระโตกก็มีลูก เอาสวยมาสองใบไว้ ใส่น้ำจิ้มผสมน้ำจิ้ม
เห็นจังหน่อยเนี่ยคิดว่าอยากให้แน่อยากกลัวแน่
ไม่ติ คิดได้ได้เงินบ่แม่เบานะ
โอ้ยเหรอคะ ลูกได้ยินอยู่เหรอ ต้องรวยไว้ก่อนเลยเดี๋ยวตัวเอง
ใส่เกลือเนาะ เดี๋ยว น้อยมาสองใบ
มันจะ ไปสั่งไป
ตลอด
เอาเป็นยังน่ะ
เอาลองของมาตู้ใหญ่แล้วตู้ธรรมชาติ
ลองแม่อันกินน้ำล้างมือแหละว่ามันสิเจ็บบ่
อันนั้นน่ะธรรมชาติต้องตกใจเหรอ
ลองเบิ่งสิ
พี่พี่พี่
มานี่
มาลูกหลานมานี่
หยาบแน่แล้ว
เออไปหันเด้อหมาสิกัดเด้อ
มาลูกพี่
เออไปไปเฮ้ยไปใช่ไงทิศ
พี่ไอ้ที่อยู่พี่
มันเจ็บอยู่
อาทิตย์ไปได้มาเอาลูกเอ้ยอาทิตย์ไปได้มาเอา
แมวด
ห่านเออจูว่าเห็นอยู่ว่ะ
ำยารถไอ้จูบอกว่าเห็นเลย ไปกลับมาไปกลับมาอยู่อ่ะ
ตัวดำ
แมวตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งเอาวะลูกจนมากัดกันนะว่า
เออ
มันจะเป็นหมาเป็นแมวว่ะนี่หัวยองด้วยติว่ะ
ผู้ใดมักตีผู้นั้นเป็นแมวดำตบเลย
เออ เห็นไหม
ลงในก้นมันหาลูกนายตั้งพวงมาพี่ลูกมานั่งไปใกล้มันอีกนั่งลงลูกนั่งใกล้โดยโดยโดยแม่เฮ็ดให้เออนี่นี่แม่ถ่าจับให้เจ้า
ไม่เห็นมันสั่ง
ไปเลย
ยอมทุกอย่างเปิดลูก
เด้อแม่ต้มให้เด้อแป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อรอแป๊บชิ้นนี้
ติดแล้ว
เพื่อนและโทรนำค่ะ
ตัวไปใช่คือบ่เห็นเหมือน
อ่าเดี๋ยวลูกอยากกินซีนบ่ลูก
ป้าเป็นเด็กตังงนเขาไม่บ่น
พอแรงนำลงจังเนาะเดี๋ยวลูกเด้อแม่สิเอาให้เด้อเอาแม่ประตู
กินว่ากิน
ประตูว่ามีเมตามินติเดี๋ยวให้เจ้าของว่าบ่เอา
แต่เป็นหมากรถโบราณ
มีเมตามินว่าเพิ่น มันเย็นแล้วเด้อ
เอาดินั่นแหละเอาดิ
ให้มันเย็นก่อนเด้อ
บ่มีน้ำมันเนาะเอาใส่นี่นะ
บ่ติดได้พุ่น มันก็บ่ได้ติดได้
แต่ว่าเรื่องกินหมูนี่ข้อยบ่มักยาก มักแต่ต้มเอา
เดี๋ยวกลัวก็คีบให้อยู่เนาะ ใจเย็นเลยกลัว
อ้วนสิให้
ฮะ ของเจ้าหั่นแหล้ว ไผสิไปกินก่อนลูกเนาะ
ลูกอยากกินก่อนติ
ลูกอยากก่อนแม่จังสิบ่กิน จังสิกิน มันเหลือลูกก่อน เออ ดีเด้ ดีเด้ ดีเด้
กินไปน้องเด้อ บ่ได้รู้สึกบ่
บ่
เดี๋ยวไปเอาหมี่ไปไว้ให้น้องพิงในห้องนะลูก บ่ ตัวแรงลูกอะ ตัวแรงนะลูกเด้อ เอาออกมาจานไว้
จานมันเย็น
บ่ได้ เอาอย่าเอาไป ลวกหลายมันก็บ่แซ่บ
มันแข็งเนาะ ก็คีบเอาได้แค่
จีด่ากัน
เด้อ เอ้ยดิ รักษากล้องไว้อันสบายเด้อ โอ้ย รักษาลูกข่อยแล้วบัดรักษา พี่ลูกหลานมาแล้วแม่ พี่ลูกหลานมาแล้วแม่
ไป
ของป้า
โอ้ย เอาห่อเดียวพอลูก เอาไป
โอเค โอเค
ของเอื้อยเลย
ใครโทรมาเนี่ย บอก เอา ฮัลโหล เออ
ฮอนดู ฮอนดู
ในช่องฟิตนั่น เออ แม่นเบิดแหละของเขาเบิดแหละ
เด้อ
เออ
โอเค ตามมือจานละ
ไปนั่งที่กลัวกัน
อันถ้าอันบ่เปิดก็อันกุญแจอยู่ในข้อรถถีบไฟฟ้านี่
หิวจ้า
ถ้าแม่ปอเพียงลูกแม่ แม่ท่องคาถาก่อนเด้อ
ท่องคาถา
เอ๊ะจ้ะ
เอากุ้งน่าจะเอาลง
เออ เออ กัดชื่อมาเมื่อนี้แล้วนั่นน่ะ
คาถาก่อน
เออ เออ เออ
ป้า เป่าปู
เฮ้ย โอ้ โทรศัพท์เครื่องนั้นเนาะ
ป้า เป่าปูนี่ นั่งเฮียงหลังเช้านี่
เออ ดีแล้ว ประตูนั่งหัน
คิดว่า
ถูกต้อง ต้มปลา อย่าพาเอาลงปั๊บปรุงนะ
ประตูกะ
เสียปลานี่
ประตูเอาไปเลย
ยัง
เอา
เฮ้ย เห็นบ่
จักแล้ว มันก็หวีดแท้จ้ะ
แต่เราต้องบีบแล้วดิ
จักดิช่างลูกนายนี่ก็ได้ มีแต่ฮ้อง มีแต่ฮ้อง
ก็กะย่อลูกข่อยหลายตัว ลูกข่อยเลย
คุณพูดดิ
เก็บเสียงดิ
เออ ใช่ มึงบีบแล้วเนี่ย
ใช่ บีบ
ที่แบบไข่มาใส่ในที่น้ำจังพอ
ลูกข่อยชอบเสียงกัน
เลย
ไปอ้วนเฮ็ดเบิดแล้วบ่
หอมบ่
ยังเลยนี่เฮ็ดอยู่ดิ
กูมีผักจักเส้นน่ะ
แล้วข่อยใส่อยู่สามสี่เส้น
ยังบ่ได้ใส่เลย
เตาใหม่
บ่น้ำมันมาใส่
หมูกระทะใหม่ ตามปี้ปี้
ใส่แล้ว
เออ
ใช่เถอะ
เป็นนะ
ใส่แซ่บบ่
กินอีกแล้ว
แซ่บบ่
ตู้มันคันเฮ้ย
เอาให้นาย
มันมาแล้วเพิ่นว่า
เจ้าแพงแม่บ่ฮะ ฮะ
มาแล้วนี่เขา
แพงแม่บ่
แม่เลยนะ
บ่สั่งหมูกระทะมากินดอกมื้อน่ะ บ่ บิวบ่แพงแม่เลย
เอาแพงแล้ว เอาแพงแล้วเถอะ
เออ เว้าส่ำนั้นแล้ว อีบ่ซะ
ห้องแม่อาทิตย์ตัวน่ะ ไอ้อาทิตย์ตัวผู้ อาทิตย์กำลังนั่งโศกเศร้าอยู่ ตัวอีสีแดงอยู่ผู้
คุยโทรศัพท์อยู่ ย่าดอก
คุยไอ้ทอน ทอนบ่
คุยโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์
ห่อของมัน
อย่ารบกวนเวลาคนนี้
อย่ารบกวนเวลา
น้ำจิ้มสีแดงเนี่ยสิดิ
นี่นะ นี่นะ
บ่แม่น มันอยู่นำพื้นนะ คอกิ้ว เออ เป่า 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 เป่ากำแพงนี่
เชื่อ เอา
สีมันคือสิเป็นตาแซ่บอยู่ ชั้นลุ่มได้ดิ
บ่ ขอจะบอกเป็น เออ จะบอก ไม่จะบอก
เมื่อย เว้านำเด็กน้อยก็เมื่อยแฮง
แซ่บบ่ลูก เออ ฮ้องป้าลุงมากินนำแน่
มากินเด้อป้าลุงกิน
แม่ยังไม่ได้แม่ตา
ฮ้องพ่อเตียงดู ฮ้องพ่อเตียงกินหมูทะนำดู
เตียงได้กินเด้อเชียว
โอ้ โอ้ นี่ ลูกสาว
เอา
แม่กันเอาแพ็คนึงก่อน เพราะว่า
กินบ่เบิดอันนี้
โดยหลายกินหลายแซ่บแซ่บ
ว่าคือแบบหิวแน่ คือบ่หิวแน่นะ
ยังบ่ได้กินจักตอน บ่แม่น อิ่มเลย
บ่แม่นดอก มันเห็นเนี่ยแบบว่ามันเตือนได้อิ่มก่อนเลย
บ่แม่น มันจักเป็นเปิ้งกุ้งอันนี้ก็มันใหญ่คีบเนี่ย
ออกกันนะดิ
บ่มันแบบมัน
มันก็ต้องปั้น
จะไปทำไป
พัดลมนะอยู่น่ะ พัดลมใหญ่พี่
โอเค
แซ่บบ่พิง แซ่บบ่
แซ่บบ่
หยังเนาะ มันเฮ็ดบ่
กินเองนะลูก อีหล่ากินเป็นอยู่ มากินมึงดู กินมึงดู กินเองมึงดู เออ ค่อยๆ ค่อย
ค่อยกิน
โอเคนะ เฮ็ดทุกเลยนะ มาถ่ายก่อน
ค่อยกิน ค่อยกิน
ช่วยเฮ็ดน้องพิงในสองดอกลูก
ให้น้องพิงนี่ล่ะ ปันกัน งูเกี่ยวแล้วงูใหญ่มาเลย
มันสุกบ่ทันลูก ให้น้องพิงสองดอกลูก โอ้ย ขอบใจ
พอละลูก พอละ
ปันกันลูก ย่านงูเกี่ยวคือไอ้เนยว่าเนาะ
เฮ็ดชุก
โอ้ย ย่านได้ตีกันด้วยบ่
ยำจะ
ยำ ยำให้มันแหลกแม่
มันเป็นหมากกุ้งเลยกินบ่ฮะ
บ่ โอ้ย แต่ขี้เกียจแท้
ก็ไปแต่ขี้เกียจแท้ที่เป็นหมากกุ้งเลย
โอ้ เขาเป็นหมากกุ้งเลย
เอาสีเขียวให้อยากได้สีแดง ได้สีแดงให้ได้สีเหลือง เลือกเลยนะ
เอาไปสามสีนะ
เอาสามสีเลย
จิ้มกุ้งนำไปดี สองจิ้มเลย
ไม่ตู้กินอะไรบ่
กินปลา
ผ้าขี้ริ้วด้วยเนาะ คือมีผ้าริ้วอยู่ว่ะ
บอกแม่มากินด้วย
เอาไปตู้กินได้ไหม
โอ้ย
เนี่ย
เจ้าบ่ได้อ่านบ่ อ่านยัง เออ เจ้าสิถอกด้วย มันจะไปขยับ โอ้ย ขอแล้วไปจูบไป
จูบปันกันอีกแล้วว่าลูก
ไปไง
น่ะ พ่อพดอ่ะ พ่อพดอ่ะ ใส่ได้ไหม
เอาไหมลูก เอาไหมอ้วนอ่ะ
ตุยตุยตุย
ตื่นเด้ ตื่นเด้
มากินไหมเฮ็ด มากินได้ไหม
หาไม่ได้กินยังสิ
เอานมนะ เพิ่นมากินนมไหมอ้วน ว่าน้องดิว
ยังบ่สุก กินดิบบ่สรุป
ยังบ่ถึงเวลาผู้บ่าวเพิ่น <laughs> ผู้บ่าวยังบ่ถึงเวลา
น้ำจิ้มอ่ะ เอาจิ้มเลย
โดย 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 ใช้ลูกใช้ โอ้ แพงแพง
เจริญพร
ข้างแกะ
กัดหย่ำแล้วได้ทิพย์ นี่คือพออยู่ดีเลย <laughs> ป้อนกุ้งไปแล้วบ่ได้แกะได้หย่ำ
กุ้งเราบ่ได้แกะนะ
หย่ำเลยก็คล้ายกาวงามหลังนะ มาพี่ลูกหลาน มาพี่ มาพี่ก่อน กินอิ่มกันยังดิน
เอาเด้อ มันฮอดแล้วลูก มันฮอดเด้อ อย่าพาลูกอะ
เลิกเล่นโทรศัพท์ เลิกแกะกุ้ง
โดย โดย ไผเฮ็ดนะ
เหมือนนะ
เตี้ย เลข 1 บ่ ไผเขียนนะ ตาเก่งดี พังไหมสิตา ห้องบ่เตียงกินหมูทาเด้อ
ชอบกินเยอะ หมูทานะ ชอบกินก็มันชอบอร่อยมาก
มาพี่เดี๋ยวบอกอะไร ห้องชื่อพ่อนี่ได้ชื่อพ่อเจ้านะ
เตียง
นี่ห้องเก็บเตื้ออะไร
ฮะ อะไรกินบ่
มาแล้วกิน
เอานั่งลง ได้เคยน้ำจิ้มมั้ย
เด้
เขียวสีแดง
นี่เหยียบข้างนอกให้ลูกนั่งลงให้หล่ะนั่งลงทำแพงแม่นั่งลงลูก
เอาลูกอ่ะ
คุณหูเด้แม่เลยดิเอาดิ
มีหมูบ่แม่
เห็นเหรอ
มีกับมันชุกก่อนกว่า
ก็พิงหมูจ้า
คือมาไว้ค่ะ
บอกเราว่าทุ่มนึง
เอ้ยหยอกอยู่
จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามา
เปิดภาพมาวันนี้ก็มีคนเพิ่มเติมหนึ่งคน สวัสดีเด้อทางลุง
กินได้อะไร
เนาะคิดว่ามาบ่ทันเวลานี่
กำลังไม่อ้วนแม่บุญกำลังกินเล็กน้อยญาติกะโมเมนน้องพิงได้เลย
โอ้
ลุงมันยังไม่เคยเห็นร้านดินน้ำกันแบบนี้นะ
อันนี้คือจิตใจได้ดิ
นี่นะอันนี้จิ๊จ้อยที่ว่าถือกันได้นี่
คือว่าคักแล้วนี่เนาะ
เฮ้ยนี่ว่าสามัคคีกันได้ใช่ไหมสามัคคีกันเจ้ากินหมูกระทะบ่ได้
โอ้ย
มึงไงเฮือแต่งเฮือแตนแต่ละคน
บอกมันนี่ห่อนห่อนดึกดีแบบนี้นะห่อน
มันฮ้อน
ปกติ
เอ้าคนเนาะ
ข้าวกลับมาทาง
คือฝนสิลงก็บ่เนาะ
ใช่เลยว้ากินหมูกระทะแล้วอ่ะ
กินน้ำ
ชินบ่
เด้อนี่นี่นี่นั่งอยู่นี่
กินน้ำกับเอาได้ลูก
กดเอาลูก
ผสมในเด้อเด้อ
ค่อยๆค่อยๆเด้อลูกค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆเจ้ากินแห้งเจ้าหน่อยก็สมัคร
ปวดได้ชื่อแล้วปวดเห็นในเฟซได้ชื่อหรอก
เค้กกันโอ้ยอย่าไปข้าวกินหลายลูกกิน
โอ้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 ย
เห็นว่าแห้งนั่นเนาะ
จักลูกไฟอันนี้แกบ่ยิงว่ายิงยิง
เห็นว่าเห็นว่าแห้ง
ปานไก่ตัดอึงมามาสบายกินนี่มากินนี่แล้ว
ให้สมัครเราไม่ได้คือหมูอะ
โอเคขอบใจเด้อตาแดงตาดำมาก
ตาแดง
ขอบใจเด้อเด้อโอเคกินก็กิน
โอ้ย
เอ้าถอกใส่กันกว่าน่ะโอ้โอ้ยยังอย่าลูกหล่ะนี่ลูกหล่ะนี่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 
เชือกเปียก
เอา
เสือเอ้ยเปียกนะฮั่นเมียงนั่นน่ะคือเมียง
เชือกเปียก
เออเลยแม่ไปมาเปลี่ยนชุดแล้ว
ยาแล้วบ่เจ้า
ย่าแล้วเบิ่งนี่
ยาอะไรแม่มาลงนี่เด้อ
แม่ยังทาชนะ
เด้อ
บ่ลูกพิง
อยากน้ำที่น้ำจากกินนี่ได้นี่ลูก
แค่น้ำกิน
นี่นี่นี่
บ่น้ำมัน
น้ำจู
เอายังทานน่ะลูกบ่เฮ็ดเด้อน่ะไปซั่นน่ะเฮ็ดลูก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เออทาใช่แล้วเออ
หมูน้อยเอ้ย
ทาใช่แล้วเออทาพอเบิ่งไปให้ปลาเบิ่งไป
เออ
ทาใช่แล้วเออ
เอาแท้ลูกแพ้ นี่บ่
เอาไว้เด้อ เอาไว้เด้อ มื้อนี้บิว เออ งามดีบาดนี้ป้า
งามเด้นี่
งามดีหนา
งาม ฮะ ขี้ร้าย
หน้ามันกับมัน เออ ป้าเด้อคุณ อู้ คัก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  คักแล้ว คักแล้ว อย่าเฮ็ดน้องละ อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง เฮ็ดน้อง เอ้า เอ๊ะ บ่กินลูก น้องทา น้องทาเหืออะไรลูก มันเค็ม
เค็ม
เดี๋ยวน้องละ ให้น้องทาเบิ่ง ทาเบิ่ง ทาหัวบิว ทาหัว ทาหัว ทาหัวเลย บิว คักบ่อยู่
ทำมือสิ
ถือว่าอยู่เลยอะนะวะ
ยังสิจะ เออ
มานี่ลูกอ่ะ เอาล่ะช่วย
นั่งปะบ่
บิว
เนี่ยแกลูก
งานพูดเลยแพน
ได้บ่ อ๋อ น้ำเฮียนะลูก
มือได้จังไงน่ะ เอา โอ้ย
มือน่ะ
เปี้ย
มาแล้ว มีตัวบ่
เอาน้ำจิ้มนี่บ่ น้ำจิ้ม
ไปชุบ ไปชุบ
เอาลูก
ชุบ ชุบอีกแล้ว
เออ กระโปรงจู เอา
ยังลูกยังใส่น่ะเตี้ย
บ่ เพิ่นมา น้ำเฮีย น้ำเฮีย เพิ่นเอากระดาษชุบไปชุบ
พอเด้อ มื่นเด้อ พากันมื่นเด้อ ไม้ถูบ่เอา เอาไม้ถูมาให้ตู้หน่อยลูก เอาตะเกียบ จักว่าตะเกียบนะ บิวไปจักแคมปิ้ง เอาตะเกียบให้จู เอาไม้ตู้หน่อย โอเค ไม่อยู่
เนี่ย เนี่ย
ไม่ขี้
ไม่ขี้บ่
ตกเลยติ ตก ตก จะเอาน้องพิงสิติดตามตัวละเนาะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ฮู้ คักขนาดก้น เอ้า นี่ มื่นเด้อ มื่นเด้อ เอาวางไว้ วางไว้ เอ้า เฮ็ดเอา
เรื่องนี่โหดครับอยู่
บิวแม่ยังนี่บิว พิง พิง
ตาเพิ่น ตาเพิ่นก็นั่นแหละเนาะ
บิว บิว บ๊ายบายกัน บ๊ายบายป้าลุงกัน อย่าสบายดีป้าลุงกันเนาะ ฮะ ผู้ทั้งนั้นนี่ พิง พิง บิว บ๊ายบาย บ๊ายบาย พิง เอ้ย เฮ็ดกันได้ลูก อะไรลง ไหนลง น้องไหนลง ทูน
จอบไปเลย
สบายดีป้าลุงเนี่ยเหรอ สบายดีก่อน มาแม่เถอะ
เอ้ย ป้าลุง
โดย สบายดีพิง สบายดี สบายดีก่อน โอเค บ๊ายบาย ป้าเก่งดี ไปเด้อ ทางนั้นเด้อ เดี๋ยวเจ้าบ่กินบ่มีความสุข
โดย
เออ ไป
แล้วร้องเพลงไปอ่ะ
เออ อาทิตย์อิ่มแล้วครับ เอาหลายๆ แล้วพุ่น มากี่หลายหนึ่ง ตกแล้วเฮ้ย